มาเล่นเกมกันไฮกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกมเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> เกม
เห็นมาไม่คอยืดอย่างยาว
อืมบอกเลย
โอ้มีโลกด้วย
เออ
อะไรออสเตรเลียเหรอ เยสเคออสเตรเลียว่ะ
เกม เกมเอ่อ DEEER Simulator เราแบบ เรา กวาง
ได้ดูอยู่ปะเนี่ย
เออยังไม่ได้ดูค่ะหนูกำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ได้ต้องดูอะมันโคตรขำเลย
เฮ้ย <coughs> กดอะไรวะเลย
กวางเหี้ยอะไรเนี่ย
เออซี
What <laughs>
เดี๋ยวเราต้องหาคนมาเป็นสมุนแล้วกัน สี่ห้า
ตื้อตื้อตื้อ
มันออนไลน์ได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้ คือ
เฮ้ยเดี๋ยว
เนี่ยเราหาสมุนสมุน
สะกดจิตได้เหรอ
ใช่อะ เวรกรรม คือ
เย้ย
หาสมุนเยอะๆคือแบบเกมแบบอย่างเหี้ยแบบไม่รู้อะไร
กวางแม่งอย่าง
ดูดูเห็นเห็นเห็นวัวไหม
ไหนฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัวเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs>
ไม่มันตัวเล็กกว่ามาวะเอ้า
เฮ้ย เหมือน จี ที เออ่ะตำรวจจะจับ
ตำรวจจับ
แมว
ฮะ
ตำรวจแกะ
วิไอ้ไอ้กอนเล่นไอ้กอนเคยเล่นพี่มันบอกว่ามีแพ้ออกมาแล้วก็ออกมาจริง
ใช่ ดึงดึงไม้ดึงไม้
อะไรวะเนี่ย
ตำรวจมาแล้วพี่
ไหนว่าตำรวจอยู่ไหนโอ้ยมาแล้วไอ้เหี้ย
ลงทะเลเลย
โอ้โอ้ นี่ฆ่ามันตำรวจ
เย็ดเก้
ดึงดึงตำรวจดึงตำรวจดึงดึงดึง
<laughs>
แม่งเฮ้ยเกมเหี้ยอะไรเนี่ย
เป็นเกมแบบไหนอะ
เกมอย่างปั่น
<laughs>
เดี๋ยวขอคน เฮ้ยปืนว่ะเฮ้ยมีปืน F
เดี๋ยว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 
วัด
เอ้ย
เดี๋ยว
<laughs>
เฮ้ยยิงไงวะ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังตำรวจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงได้วะ เฮ้ยตำรวจ ตำรวจยังไม่ตายหมด แอร์อยู่ไหนวะ
มันร้องเอื้อด้วย
อะไรเนี่ย
โอ้ยมีวัวยักษ์ด้วยมีมีน้ำนมวัวนมยักษ์ด้วย
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูวัว
ป้าเล่นอะไรเนี่ย
พี่ลองไป ใกล้ดิ
<laughs> เดี๋ยวพาไปดู
พาดูวัว
อุ้ยนกบอกมานก
เชนเชนลองเปิด
เดี๋ยวนะ
ลองเปิดไลฟ์พี่ปูเชน
บอกมา
เดี๋ยวนะ
ก็เนี่ยก็ชินเปิดตั้งแต่ชินเข้ามาแล้วเนี่ยชินถึงบอกว่าเรา
เออ
อ๋อเหรอ
เนี่ยเฮียอะไรเนี่ย
เกม
เห็นกวางวิ่งเนี่ย แล้วมันแอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้กวาง
นตูดด้วยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่มี
สีได้ด้วย
ลูฟี่เหรอ
<laughs> กวางลูฟี่
ไม่มีแบบพี่บูจมน้ำอ่ะ
มันยืนดูน้ำได้ด้วย เฮ้ยอะไรนะช้างบิน
ไหนวะนั่นน่ะ
เฮ้ยช้างบิน
ช้างบิน ช้างบิน
ช้างบินเดี๋ยวไปหาช้างบินก่อน ลูกน้องก็วิ่งตามจัง
อย่างฮา
แล้วที่เป็นคนนี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย เห็นแล้วเราขึ้นวัวได้ไหมวะ ขึ้นวัวได้ไหม
หาขึ้นหัว
เว้ยขึ้นได้เว้ย
ขึ้นได้ด้วย
เฮ้ยวัวบิน
มันยังพี่
วัวบิน
โอ้เกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอเคขอบคุณครับ
วัวบิน เฮ้ยมีตัว
เฮ้ยช้างช้างมันเกาะตึกพี่ช้างหรือหมีโคอาล่าวะ
ฮะ น่าจะหมีโคอาล่าวะ
โคอาล่า หมีโคอาล่าเกาะตึก
ไม่ได้ทีละคนนะชินมีคนเดียว
หมีโคอาล่าเหรอ
หมีโคอาล่ายิงมันได้ไหม
จริงเหรอ ว้าว้า
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ก้อนเหมือนยิงไม่ได้พี่ แต่
โอ้
เอาพอทำไมเราหาบุกเราไม่
อ่า
โอ้
เจอเลยอ่ะ
โว้ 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 มันโหดมาก เมียโคล่าเฮียอะไรวะใช่ไหม
มีควาย
โอ้ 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 เฮ้ย มันอยู่แล้วเหรอ
<laughs> มันหยุดแล้วนะ
อยู่แล้วอ๋อเหมือนมันเป็นบอสอะปะปะ
ว้าย
พี่ลองยิงไม่
ว้าย เยอะโหดจังโหดจัง
เหมือนที่ว่าเลย
บอสเหรอเนี่ยมันคือบอสเหรอ อ๋อ
ใช่ใช่
อ๋อ
เออตัวที่มันตอนวิ่งอะเหมือนจิบะเลย
อ๋อ เฮ้ยมีปลาวาฬ
เฮ้ยเฮียเฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ยปลาวาฬเหรอ
ไอ้พี่บูบนหอคอยแล้วมีของครับ
พอคอยมีของพี่มันบอก
หอคอย
คอยมีของพี่ของคอยมีของ
หอคอยมีของยังไงวะยิงเหรอ
ต้องทำอะไรต้องยิงเหรอ
ไม่ไม่ขึ้นไปข้างบนพี่ขึ้นไปข้างบน
ยิงให้พังก็ได้พี่จะปีนขึ้นไปก็ได้
ยิง ปีนก็ได้ยิงให้พังก็ได้
เอาไปยิงให้พังก็ได้ยิงให้พังก็ได้ยิงมาเลย
ยิงให้พัง เฮ้ย เดี๋ยวยิงยิง โอ้โหกว่าจะแตะยอดกว่าจะพัง
ทำไมมันต้องมีเสียง ตีสเนแบบรัวๆเลยแบบตื่นเต้นชิบหายเลย
พังยัง
จะพังละจะพังละพังละพังแล้ว
พังยัง ว้าย ตำรวจไปแล้ว
ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา
ตำรวจหมี
เดี๋ยว
ฮะ ตำรวจหมีไหนว่าของ ไหนไม่เห็นของ
ไหนของ แต่มันตกลงมาอะไรสักอย่าง
ว่าเก็บไปแล้ววะ
ไม่มีของ
นี่เงยหน้าขึ้นไปดู
โอ้ยไงหู
อันไงโอ้บาซูก้าด้วยเหรอ
หูปืนใหญ่
โอ้โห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 
โอ้โห เดี๋ยวรอของดิ โอ้ยิงแรงขึ้น เยี่ยม เยี่ยมไปเลย
เฮ้ยพี่พี่ลองยิงปลาพี่ตำรวจ
เฮ้ยตำรวจ ตำรวจมา โอ้ตำรวจหมีโอ้โห
เฮ้ยหมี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 
ตำรวจหมีไม่สู้
พี่
เฮ้ยติดติดเกาะหรือเปล่า
โอ
ตำรวจ้มาขโยงเลยพี่
โอ้อย่างเยอะโคตรเยอะ โคตรเยอะ โคตรเยอะ เฮ้ย
ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวดึงหมีได้ไหมดึงหมี
พี่ยิง ยิงปลาข้างบนได้ไหมยิงปลาข้างบนนี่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 เนี่ย
ดึง เออได้ปะวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่กดอะไรวะ กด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  คลิกขวาเหรออ๋อคลิกขวาคลิกขวาเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาปลาข้างบนกันอ๋อ
หมัดคอยังยืด
ไหนวะ ไหนวะปลาอยู่ไหนวะ
มันลอยไปแล้วอะไรนี่แหละ
เดี๋ยว
ขึ้นได้ไหมขึ้นในนี้ไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
อุ้ยเชี่ย
ระเบิดเลย
นี่ไงนี่ไงปลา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 
ดึด ฮะ
เฮ้ยชิบะมีชิบะด้วยมีคอกี้ด้วย
เฮ้ย
เอาก้อน
เฮ้ย
เฮ้ย
ก้อนไปทำอะไรในนั้น
กระต่ายยักษ์
เอ้ยก่อนไปทำอะไรนั่นน่ะไอชินบอก
อืม เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเชี่ย ตายมึงเอาหูเดิน
มันต่อตัว
ประกอบร่างเหรอ
อยู่ข้างบนนี่แหละมามา
What What
ด็อกโก
อะไรกันครับเนี่ย
เกมนี้อะไรวะเนี่ย
โอ้ยไอ้กูวิ่งก่อนละ โอ้โหแขนมันยืดได้ด้วย ยิงลงยิงดูยิงยิงยิง โอ้โหดู
ไม่เข้าเลยว่ะ
ดู ดูขอบเลือดมันดูบาร์เลือดข้างล่างเห็นไหมสีแดงอ่ะแบบยังเต็มอยู่เลย พี่ไหนเฮ้ย เฮ้ยได้อยู่
แล้วแล้วแล้ว
ได้อยู่ ได้อยู่ อ้อ นี่ ขึ้นไปเลยเป็นสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนยิงยิง เกาะเกาะติด
โอ้โหเนี่ย
เกาะติด โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ย เฮ้ยปลา ปลาเดี๋ยวนะ
เหมือนปลาบึกอะเหมือนปลาบึก
เฮ้ยปลา
ปลาดุกอะ ปลาดุก
เฮ้ยได้เฮ้ยเมื่อกี้ติดปลาได้เมื่อกี้ เมื่อกี้มึงเห็นไหมเมื่อกี้
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
ไม่รู้ว่าเฮียก็ตลก เฮ้ยปลายิงได้เลยวะ
เฮ้ย เดี๋ยวยิงยิงโดนศูนย์นะเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยโอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ยฮะ
เอ้า
ดูดิ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้ว่าได้ได้ไงวะเนี่ยรีไทายอ่ะลองใหม่ ขอลองใหม่ เริ่มต้นใหม่ป่าวะมันมี save ป่าวะเนี่ยลองใหม่ลองใหม่
ผมสงสัยอย่างเดียวนะ
เออ
ภารกิจมันคืออะไรวะ
นั่นสิ ต้องถามก่อนก่อนภารกิจคืออะไรก่อน
อ่าภารกิจคืออะไร เออพี่บูบอกมีภารกิจอะไรสักอย่างแต่ภารกิจคืออะไร
มันมีภารกิจไหม จุดมุ่งหมายของเกมเนี้ยมันคืออะไร <laughs> อยากรู้
จุดมุ่งหมายของเกมนี้คืออะไร
จุดมุ่งหมายของเกมนี่เหรอผมไม่รู้อ่ะแต่ว่ามันมีประตูวาร์ปไปอีกที่หนึ่งอยู่นะ
เล่นไปเรื่อย
ฮะประตูวาร์ปเหรอ
วาร์ปตรงนั้นจะอยู่ตรงที่พี่ไปยิง
<laughs> ขี่ม้ากวางขี่ม้า
ไอ้ รูปเจแปนิสอ่ะ
ไหนว่า
เออตรงนั้นแต่มันจะมีที่เหยียบรูปหมาคอกี้กับที่เหยียบรูปกวางอ่ะที่ต้องฆ่าหมาคอกี้ให้ได้แล้วเอาศพไปวางไว้ตรงนั้นอ่ะ
ข้ามหมาฮอกกี้แล้วเอาศพไปวางอยู่ตรงนั้น
อ้าหมอ
โอ้ย อย่าฆ่านะ
หมอก็หมอ
<laughs> มันน่ารัก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหา
ไม่ได้
ไปหาลูกน้องก่อน
หรอก
อ่ะลูกน้อง
ลูกน้องลูกน้อง
ไม่ใจ
เอ้า ไปไหนหายไปไหนวะ
มันกลัวพี่โดนแหลกสลายหรือเปล่า
เออหายไปเลย
เป็นไปได้
หายหายไปเลยเนี่ยลูกน้องก็เลยวิ่งตามจัง
บอกว่าถ้าไม่มาเป็นพวกกูกูจะทิ่มตูด
ได้สองคนละ หาเพิ่ม
ชอบท่าวิ่งอ่ะ
คนหายไปหมดโอ้ยอยู่นี่ อะมีปลา
มีปลา มีน้ำ มีสัตว์ป่า
มาเป็นลูกน้องฉันซะ เรียบร้อย
ๆเธอต้องเธอต้อง unfollow เอ้ยเธอต้อง un unfriend เขาก่อนนะเดี๋ยวน้องเขารู้
เฮ้ย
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 ไอชิน ไปห้องน้ำกัน
วัดขี่ปลาได้ด้วยเมื่อกี้
ไม่รู้ฮะ แบบว่านอพออะกด
กวางขี่ปลา
unfriend เขาก่อน นอพอจะได้เอาเฟซเขาส่องได้
ขี่ปลา
กวางขี่ปลาโอ้กูจะเป็นลม
เดี๋ยวเห็นว่ามีเพื่อนกับนอพอเดี๋ยวเขาก็คิดนู่นนั่นนี่อีก
ลูกน้องกู
วิ่งอย่างกับนารูโตะอะ
ก็เขาไม่อยากคุยไงเขาก็เลยบอก unblock ไปอ่ะ
ลัด แรดแรด
อย่าลืม unfriend ไว้ก่อนล่ะ
ฮะ อ๋อ
ก็เห็นว่า add มาเขาก็เป็นเขาคงจะส่องอยู่มั้ง
ทำท่า กดไม่ได้
ก็อาจจะ add มาตั้งนานแล้วอะไรอย่างอาจจะบล็อกไว้ตั้งนานแล้ว แบบตั้งแต่มีเรื่อง
เอาไหมไหม เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาไอ้ ไอ้หมาแล้วก่อน ไอ้เจ้าหมาเนี่ย
สวัสดีเจ้าโมชิ
สวัสดีโมชิมาดูเกมพี่อะไรไม่รู้
ครับ เกมอะไรเนี่ยพี่ พาผมมาดูอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ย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 
เฮ้ย
เคยเห็นหมากรอบร่างปะ
คอกี้
เนี่ย
เพชร
หืม นี่ไงเห็นแล้วเนี่ย
ประกอบร่าง โอ้โห
แล้วสาวแม่งโคตรได้
ยอมใจคนทำเกมเลย
ออกโก
คนเรามันก็ไอ้นี่แหละ
โบเอาชนะมันไม่โบสู้มัน
เดี๋ยวนะเรายังไม่มีอาวุธเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาอาวุธก่อนว้าย
อะไรวะเนี่ย
อาวุธอาวุธอาวุธก่อนอาวุธก่อนอาวุธก่อน อาวุธก่อน เดี๋ยว
ปีนขึ้นไปพี่ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป
เออ
พี่ได้ยิงมาจากข้างบนไง
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่มีปืนเลย
ไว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 
อะไรอ่ะ
ถล่มแล้ว
ไหนปืนปืนปืนอยู่ไหน
คือสถานะแล้ว
ปืนอยู่ไหน
เดี๋ยวมันก็โผล่เดี๋ยวมันก็โผล่
ปืนอยู่ไหนยังไม่โผล่
ไปไหนอะ
นี่พี่
แปลว่ามันก็น่าจะบล็อกนอพอตั้ง
อืม
มาแล้วมาแล้วปืนมาแล้วเออ
นานแล้ว
เรียบร้อย
ยิงมัน
เฮ้ย
ยิงไม่โดน
เฮ้ยยิง
ได้ยิงโดนไหมเนี่ย
เอ้าทำไมมันเบาจัง
ยิงโดนไหมเนี่ยพี่
ต้องยิงในระยะใกล้ๆหรือเปล่าพี่
เออ
กดแช่ไม่ได้วะ
แบบพี่ยิงไม่โดนพื้นอ่ะ
เขาบอกแล้วมันต้องมี something
เดี๋ยวเดี๋ยวหาปืนดีก่อน
อ่า
มีที่เก็บปืนเพิ่มไหม
เฮ้ยทำไมซื้อหวยไม่ถูกบ้างวะ
มีที่เก็บปืนที่อื่นอีกไหม
อ่าไม่รู้อะ
เอา
เฮ้ย อะไรวะนั่น
ต่อยรถไปวิ่งเดี๋ยวปืนก็ drop มา
เอ้ยดาบพี่ไป
ดาบโฮชิป
คาตาโนะ
What
เฮ้ย
What
อ้าวต่อยรถเหรอ
เออรถที่วิ่งไปวิ่งมา
วิ่งเข้าไปฟันมันพี่
เฮ้ย
พี่ไอกรบอกว่าต่อยรถไปเรื่อยๆเดี๋ยวปืนมันก็ drop มาเขาว่างั้น
ต่อยรถอ๋อโอเคได้ไปหารถ
ไม่พี่ก็ไปหารถก็ได้มันมีลาน
มี
รถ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 เหรอรถรถ
ผู้รู้
<laughs> รถเหรอ
รถรถเหรอ รถ
มีผู้รู้ด้านเกมนี้นะฮะ
รถ รถ
<laughs>
รถ ไหนวะกูยังไม่เห็นปืนสักกระบอกเลย รถ
ยังไม่ผ่านเลยพี่
ยังไม่พังเลยเหรอพี่
รถ เฮ้ยอะไรวะ
เอ้ยระเบิด ระเบิด
ระเบิด
ไม่เห็นเออนี่ไงนี่ไงน้อยนาน้อยนา
What
น้อยหนา
เดี๋ยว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 
นี่ปืน
นี่ไงพี่ปืน
เฮ้ย
ปืน
โอ้โห
อุ้ยเราใส่ระเบิดหัวมัน
เต็มหัวเลยปืน
พี่ไปเลยชนะแล้ว
อีบูอีบูโคล่าโคล่าตีพี่
ว้า ย
เออ โอ้พีโตไล่กระทืบ
ตายเฮ้ย โคล่ายิงเหรอ พี่ไปยิงโดนคน
ก็พี่ยิงโดนโคล่า
จริงเหรอ
ก็บอกอยู่โคล่ามันยิงพี่
โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อะไรวะเนี่ย
กูว่านะถ้าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์นะน่าจะปั่นป่วนพอสมควร
<laughs>
เซิร์ฟน่าจะพังอ่ะ
กูจะเป็นคน กูกูจะเป็นคนหนึ่งที่จะไปเล่นเกมนี้กูบอก
เดี๋ยว เดี๋ยวขอขอเอาปืนปืนต้องมันอยู่ในนี้ใช่ไหมปืนอยู่ใน
มันน่าจะมีคนที่แบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเลย
ทำให้กูแบบ
ลูกน้องลูกเลิงไม่เอาหรอกไปเอาปืนอย่างเดียว
ตาย
ฆ่าวัวพี่เผื่อได้ปืน
ฆ่าวัวนี่นะ นะมันตีอยู่ได้ไหมงูเนี่ย เฮ้ยตีได้ปะ ว้าย
ตีแรงด้วย
เฮ้ย
เดี๋ยวรอมันรอมันลงก่อน ทำไมมันสโลว์ยัง
อะ
หงายท้อง
หงายท้องหงายไส้ เอ้า
ทำไม
แค่นี้เหรอลอยไปเลยไม่มีอะไรไม่มีปืนเดี๋ยวไปไอ้นั้นเลยไปตรงเมืองจีน
ตีวัวได้อะไรไหม
ว่าอะไร
ตีไอวัวยักษ์อะตีแล้วได้อะไรไหม
ไม่รู้
อ่ะโอเค
อันนี้งัวบินปะวะ
อันนี้วัวปี <laughs>
งัวบินอยู่ไหนวะงัวบินตัวนี้ปะ
ไปหาเก็บอาวุธแล้วฆ่าหมาก่อนพี่
ตายแล้ววัวยักษ์
นี่งัวบินอยู่นี่ วู้
มันจะมี เออ นั่นพี่เห็นนั่นไหมตรงลานเครื่องบินตรงนั้นอะ
อันไหน ลานเครื่องบินไหนวะ
ขวา ขวามืออะ
อ๋อ
อ๋อตรงเกาะอย่างนี้ใช่ไหม
เออ ลานนั้นแหละ
ตรงเกาะอ่า
เออ เกาะนั่นแหละ มันจะมีปุ่มสามปุ่มพี่
อ่า
พี่เอาสัตว์ในรูป เอาสัตว์ที่มันอยู่รูปปุ่มนั้นไปเหยียบปุ่มนั้นน่ะ
แล้ว
ให้ครบปุ่มพี่จะได้ของบางอย่างมา
ของบางอย่าง กูชอบกูชอบแบบไม่เปิดเผย ของบางอย่าง
ของบางอย่าง <laughs>
ของบางอย่าง อะไรวะของบางอย่างวะอันนี้คือวัวใช่ไหม วัวลงนี้ใช่ไหม
เกลียด เกลียด
วัว
จริงลง
วัววัว เออ
เออนั่นแหละพี่ตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยพี่เอามันไปวาง
เหลืออะไร อันนี้คืออะไรกวางกวางพี่เป็นกวางดีกว่า วุ๊บ เฮ้ย
อุ้ย
มาว่ะ เครื่องบิน
อุ้ย
อะไรนั่น
อะไรอ่ะ
ระวัง เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ กองเฮ้ยมีเสือด้วย
โอ้โห
เฮ้ย มันคืออะไร
เดี๋ยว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 
มันคือ
นี่คือ นี่คือหุ่นยนต์ปราบไค
หุ่นยนต์หุ่นยนต์
หุ่นยนต์
จูป่ะ
หุ่นยนต์สัตว์ประกอบ Metal Deer Metal Deer กูต้องไปรวมร่างกับมันใช่ไหมเนี่ย
ใช่
แล้วก็พี่ก็ไป
พี่ไปหาเก็บ
ใช่
ตีกับอี
ของเลยไป
ไหม
ชิบะ
เก็บของ อย่าเพิ่งไปตีเก็บของก่อน
ว้าโคตรจ้าบ
เพราะว่าเออชิบะคอกี้
โคตรจ้าบไปเลย บินได้ไหมเนี่ยบินได้ด้วยโว้โคตรเท่มาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บคาตานะก่อนพี่ เก็บคาตานะก่อน
คาตานะ เฮ้ยมาแล้ว สร้างเรื่อง
อุ้ยโพลิส
สร้างเรื่องโพลิสมาแล้ว
มัน skip ไม่ได้เหรอ
สคริปต์ได้
skip ได้เอส ซี
อี เอส ซี ไปเลย
skip ไป
ไป
ไปยิงโกกี้ ไปยิงโกกี้ เดี๋ยวจะไปพังเมืองจีนก่อน
ไปนะแม่งไม่มีความน่ากลัวเลยตำรวจไม่รู้แรก
อืด
ชิบะน่ารัก ชิบะน่ารัก
ยังไงยังไงครับผมครับผมปืนปืนปืน
เฮ้ย เออ เก็ตเอ้า
ว้า ว
เดี๋ยวนะ
โอ้ยมีลูก
ไอเนี่ย
เฮ้ยมันหลุด เออ
ยิงทิ้งให้หมดพี่เก็บของให้เยอะๆ อ้าว
เดี๋ยวเฮ้ยอันนี้มันพังได้ปะ พังได้ลองยิงดู เออมีของ ตำรวจตำรวจตำรวจบานเลย
โอ้โห
เรียบร้อย
ปัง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 
มาอีกแล้ว
เวอร์ชันพัฒนามีรถได้ไหมรอบนี้เป็นรถ
เป็นน่าจะเป็นหมีแหละเดี๋ยวขอของกัน หาของ โอ้ออกยังไงวะเนี่ย เฮ้ย นั่นคืออะไรวะ Get off boot boot space
ไปยิงกับโกกี้เลยพี่ ไปยิงกับโกกี้เลย ไม่ต้องรอแล้วพี่
อ๋อชิป ไปยิงเลยเฮ้ยอันนี้เขามีว่ะ อันนี้เขามีว่ะอันนี้วางอะไรวะ
มันให้เอาอะไรมาวาง
วางวัวเหรอ
ไม่ใช่วัวนะ
โอ้ตำรวจตำรวจ
อ๋อชิชิบะชิบะหมาหมา เอ้ยไม่ใช่โคกี้ผู้ผิด
ชิบะ <chuckles>
อ๋อตำรวจเยอะจังเลย
ไปพี่ไปยิงกับโคกี้เร็ว
ไป เออ
อุ๊ย คอกี้ อุ๊ย น่ารักจังเลยลูก
มาแล้ว
สคริปต์สคริปต์เผื่อพี่ดูจนเบื่อแล้วเนี่ยไอ้ประกอบร่างอ่ะ
ดูจนเบื่อแล้ว มันลดไปเนี่ย โอ้ย ลดอยู่
รถเร็วด้วยป๊าป๊าป๊า
เปอร์เซ็นต์
เออ
ป๊าต้องไปใกล้ๆดิ
เดี๋ยวนะ
เปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์
เหาะเหาะ เหาะขึ้นเลย เหาะยิงเลย กดชิปโฮสเปซโฮ อ้าวเดี๋ยวนะกูยิงไม่โดน
ยิงไม่โดนป๊าป๊าต้องมายิงใกล้ๆหน่อย
โอ้ ลืม ลืมไปตีทะเล
อ๋อ
คอตั้ม ไม่นะ งอแง
ป๊ากลัวอะไรเนี่ยไปยิงใกล้ๆเลยเร็วมันเต้นแล้วนะเห็นไหมน่ะ
กลัวตายไงตายมาสามสี่รอบแล้วนะ
ไม่ได้เข้ามา
ป๊าป๊ามีแดดก็แดดหลบดิ
ทำอะไรนะคะ นอกจากมันจะกิน
ไปไป เดินช้าจังวะ อ๋ออย่างนี้เอง
นี่แต่หลอดชีวิตมันไม่ขึ้นหรือเปล่า มันต้องมันต้องขึ้นหลอดด้วยหรือเปล่าถ้าขึ้นหลอดน่าน่าจะนี่ไง
เดี๋ยวนะ อ๋อมันยิงไม่โดน
ใช่ไงต้องขึ้นหลอดด้วยนี่ไงนี่ไงรถเร็วอยู่
โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว ยิงหัว
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วมันเหมือนกับว่าเราต้องยิงพังไปทีละอย่างเลือดถึงจะลด เอี้ย
เหรอ
เดานะเดานะเพราะว่าเห็นมันพังเรื่อยๆอ่ะ
เออ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย หัวใจจะลด
ลดไปแล้วจะลดอะไรล่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นปะ
ยิงรถตำรวจรถตำรวจ
เออเออ
ลบพี่ลบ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 
อ๋อ
เชียร์มวยกัน
ลบลบลบ
หลบทันหลบทันหลบทัน
<chuckles>
พี่บูมันให้ใช้กวางชนพี่
หลบ ฮะ
เห็นไหมอ่ะมันให้ใช้กวางชนอ่ะ
กวางชนไหนวะ
ยิงยิงไปแล้วมันให้เนี่ยตอนที่ว่ามันเอาหมีมาเนี่ยเห็นไหม มันให้ใช้กวางชน มีไอ้ปุ่มที่ว่าเป็นรูปกวางอยู่อ่ะ
เอาถอยหลังทำไม กวางชนเหรอ
ใช่ใช่พี่เห็นปุ่มไหมน่ะปุ่มตรงแขนมันน่ะ นั่นน่ะ
อ๋อ
แดงๆน่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่มันน่าจะใช่พี่น่าจะใช่มันเป็นรูปกวางไง
ใช่แหละ
เออ
หลบดิพี่หลบดิหลบดิ
ลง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  วิ่งวิ่งพี่พี่รอพี่รอมันไอ้นี่ก่อนอ่ะ
โอ้ ยเกือบ อิชกวางชน
ชนไม่ทัน
เข้ามา
หนีก่อนดิหนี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 
เอ้ยเอ้ย
อุ้ยแดดแดดแดด
โอ้ย
ชนเลยชนเลยชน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 
ดู
ไอ้
ปุ๊บ
เฮ้ยเฮ้ย
เออเออแล้ว
เอ้ยได้แล้ว
เฮ้ยได้แล้ว
แล้ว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 เฮ้ยนี่ไงระเบิดระเบิด
ระเบิดจริงด้วยวะเฮ้ยเจ๋ง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเร็ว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 พี่
จุ๊บ
ถึงพวกมันอะโดนมันอะไม่โดนนั่นอะ
จุ๊บ เล็งเอ้ย ได้ยังได้แล้ว
เว้ยน้องวองน้องแองแองด้วย <chuckles>
เอ้ย
ถอยถอยถอยพี่ถอยก่อนถอยก่อนถอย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 พี่เชียชินถอย
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ นี่นี่นี่
พี่หนี
ไป
นี่นี่
หนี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 
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ไปเอาหุ่นยนต์ไปหุ่นยนต์
หุ่นยนต์เราอยู่ไหนวะห
ยนต์อยู่ไหนุ่
นยนต์อยู่ไหน
นี่ไงนี่ไงข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้านี่ไง
ข้างหน้า มาแล้ว เอ้าเดี๋ยวนะหลุด วุบ
อ่ะน้องหาย
เอาหายไปไหน ตายหมดแล้วหรือยังยังนะยังไม่ตายนะ
ยัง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 
ฮะ
กลับเข้าไปเออกลับเข้าไปข้างในแหละนี่ไงนี่ไง
น้องอยู่หลังพี่ปะ
ไหนวะ
นี่ไงนี่ไง
ยิง ยิง อ๋อ้
โอ
สุดยอด ผ่านไปด้วยดี
คนรวมรวมร่วมใจกันเพื่อพี่บู
ร่วมใจกันหา
ร่วมใจกันเพื่อกล้าด็อกกี้ตัวเดียว
อ๋อนี่ไงเอาโกกี้เอ้ยเออนี่ไง
นี่ไงเอาคอกี้ไปใส่ตุ่ม
เอามันไปวางเอามันไปวาง
เอาเอาไปวางไหนวะ
นั่นไงที่ตุ่มข้างหน้า
นั่นไงหน้าพี่อ่ะตุ่มหน้าพี่อ่ะ
อ๋อ นี่นะ
แล้วก็พี่ก็กระโดดใส่อีกตุ่มหนึ่งอุ้ยน้องตาเหลือก
มาไหมมันมาไหม
โอ้โหมาเป็นตัว
<laughs> มันมาไหม มันมาไหมมา
ทางขวาทางขวา
ขวานิดนึงนั่นแหละพี่ตรงนั้น
นี่นะ
ยังไงยังไง
ตรงนั้น
โดด
อ่ะแล้วแล้วอีกฝั่งคืออะไรวะ
ไอ้ฝั่งหนึ่งของพี่ตัวพี่บูอีกฝั่งหนึ่งคือตัวพี่บู
อ๋อเหรอ
นี่ไงลูกขวาง
เฮ้ย มาอะไรวะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
โอ้มีซาวด้วยซาวบิวซาวบิว
เฮ้ยประตูมิติ
มิติ
ดูมิติ
อ้าวพี่ยูเจอประตูมิติแล้วอะ
ไปเก็บไปเก็บอาวุธก่อนพี่เก็บอาวุธก่อน
เรา
เราไปไล่เก็บอาวุธก่อน
เอาไปเอาเอาหุ่นก่อน
เราไปขึ้นอันนั้นเราไหมขึ้นหุ่นยนต์เราไหมหุ่นยนต์อยู่ไหนวะ
ค่อยเอาหุ่นยนต์พี่ไปไล่เก็บอาวุธก่อนแล้วค่อยไปเอาหุ่นยนต์ก่อนขึ้นประตูก็ได้
ไหนวะ อาวุธอยู่ไหน
ไปหุ่นยนต์ก่อนนั่นแหละเอ้ยไปเอาเอาเอาโคอาล่าก่อนดีกว่าไหมไปยิงโคอาล่าก่อนเผื่อมัน
โอ้อะไร
เออไปล่า
ได้ของดี
แค่ไปล่าโคอาล่า
เนี่ย
นี่ไงพี่หุ่นข้างบนบนหัวพี่อะ
นี่ไง
เฮ้ยนั่นไงเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้
เออหุ่นพี่อะหุ่นพี่อะพี่เลยแล้ว
ไหนหุ่นหุ่นเลยเลยหุ่น
เอาพี่ไม่เห็นเหรอพี่หลังหลังหลัง
ไม่เห็นโอ้
นี่ไงนี่ไง
เออไหน
เอ้า
อะไรวะน่ะ
ขึ้นไม่ได้
เอา
ตายเอา
พอหุ่นเราขึ้นไม่ได้เนี่ยนะ
พี่ลากกระโตยออกอะพี่พี่ลากกระโตยออก
ฮะตกแล้วตกแล้วมันตกแล้ว
นี่ไงตกแล้ว
เปิดกล่องล่าง
ไป
โคอาล่า
บิน
นั่นไงนั่นไงปีนตึกอยู่ปีนตึกอยู่นั่นไง
ฮะ
โคอาล่าพี่
ข้าม
เนี่ยปีนตึกอยู่นั่นไง
โคอาล่าโคอาล่า
ข้ามเลยใช่ไหม เฮ้ย
ไปดูเผื่อได้
เฮ้ย เราจะจบแก ว้าย ตาแดงแล้วพ่อ
ยิงมันยิงมัน
ตา เรียบร้อย
ความพยายามที่ทำมาตลอด
เห็นพี่บูแล้วชินว่าชินน่าจะซื้อมาเล่นบ้างแล้วแหละ
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
เกมฟรีไม่ใช่เหรอ
เจอกัน part หน้า
เอาเกมฟรีเหรอ
บ๊ายบาย
เกมฟรีป่ะพี่
เพียงเสียเงิน
เอาเหรอ
ใช่
เท่าไหร่นั่น
โคตรแม่งเลย